สวัสดีครับผม อาจารย์สวัสดีพี่ของได้สิ
สวัสดีค่ะ
โอ้มาครับตื่นนอน ยังไม่ทันอาบน้ำเลยเนาะ <coughs> นั่นสาวสารเลย <coughs> โอ้ขอโทษพี่น้องครับ ตื่นมายังไม่ทันได้อาบน้ำเลยอาจารย์ก็จัดเมนูเด็ดอีกแล้วอย่างนี้อาจารย์เนี่ย
น้ำเงี้ยว
เงี้ยวพี่น้องเอ้ย
ทั้งกระดูกหมูทั้งหมูบดทั้งตีนไก่ทั้งลูกชิ้นเอา
คือน้ำเงี้ยวครบชุดเลย
ใส่เลือดเรียบร้อยแต่ใส่ไม่เยอะ
น้ำเงี้ยวภาคเหนือครับ สาวสารใส่ตีนไก่ ลูกเล่งแม่นว่าสาวสารแล้วก็ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อ
ลูกชิ้นหมู
ตื่นขึ้นมา
ทุกอย่าง
เมนูสำหรับวันหยุดเนาะ
อยากกินต้องได้กินจ้ะ
โอ้สาวสาร มีพี่เป็นอยู่ คนหนึ่งที่ตามคลิปบ่าวเหนือสาวอีสานมาถามว่าอยากจะเห็นเส้นก๋วยเตี๋ยวอ่ะแต่ไม่นี่สาวอีสานทำขนมจีนเนี่ยแล้วเนาะแต่ปล่อยติดตามคลิปหน้าสาวอีสานเนาะ ชวนมาบอกนี่พี่มัน ป้าดกินหมดเลยสาวอีสาน ฮะ
ถั่วงอกเอา
กับถั่วงอกครับลงไปซื้อ ร้านคุณตาข้างล่าง ซื้อมา 1,000 ครับโอ้ให้เยอะมากๆเลยกับอย่างสาวอีสานนะนี่
อะอย่าง
ผักดองสาวอีสานนั่นเนาะ
ผักดอง
กินน้ำเงี้ยวต้องมีผักดอง
หั่นแล้ว
กับถั่วงอก เนาะนี่มันจะนี่ผักกาดขาวครับ เอามาแอม ในกระปุกนี่คือหอมเจียว แล้วก็ต้นหอมผักชีมีต้นหอมมีแต่ต้นผักชีครับ พี่น้องสาวอีสานเตรียมกับข้าวแล้วไปลุยสาวอีสานเนาะ มาครับมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องมาเด้อครับมาเด้อ บื้อสาวอีสานจัดให้แล้วครับพอแล้ว
พอบ่
สาวอีสานใส่นั่นให้แน่
ใส่อะไรอ่ะ
อะไรเนาะ นั่นละ ผักดองนี่สาวอีสานดองเองครับ มีพี่ประถามไปเลย สูตรผักดองของสาวอีสานทำแบบไหนช่วยบอกแน่เดี๋ยว
อ๋อ เดี๋ยวถ้าสาวอีสานว่างสาวอีสานจะพาทำจ้ะเดี๋ยวจะลงคลิปให้
หรือว่า สาวอีสานไปซื้อผักมาก่อนเนาะ
ตอนนี้ยังไม่ได้มีผักแต่อยู่ในห้อง
ยังไม่มีผัก โอ้ยสาวอีสานกินหมดแล้วนี่
เดี๋ยวก่อน คนก่อน
ถั่วงอกกับต้น
อันนี้เป็นถั่วงอกถั่วเหลืองจ้ะ
ถั่วเหลืองครับ
พี่ๆหลายๆคนกลับไปเห็นคลิปเก่าที่บ่าวเหนือสาวอีสานเคยทำอยู่โรงงานถั่วงอกใช้ถั่วอะไรทำมาใช่ถ้าเป็นถั่วงอกหัวโตแบบนี้ใช้ถั่วเหลืองเม็ดเล็กจ้ะ
ถั่วเหลือง วันนี้กินขนมจีนน้ำเงี้ยว แต่ขอโทษออกตัวไว้ก่อนครับยังไม่ทันอาบน้ำกันเลยเนาะน่าจะมอมแมมเลยใส่อะไรเหรอใส่หมวกไม่กินข้าวขอโทษนะครับนะมันยุดครับเลยตื่นสายกันไปนิดนึง ทีนี้เป็นเวลาเกาหลีกี่โมงจ้ะโอ้
บ่าย 2:30
อาหารเช้าบ่าย 2:30 ชิมดูก่อนอร่อยหรือเปล่า แต่ถ้าสายสารทำนี่มันเคยผ่านหรอก โอ้เข้มข้น โอ้อร่อยสาวสารนี่อร่อยเลย เดี๋ยวขอชิมลูกชิ้นนี้ก่อน ลูกชิ้นนี้ก็ดีสาวสาร
ชิ้นหมู
ตื่นขึ้นมา สาวสารก็ทำกะเพราบนเหนือลงมาซื้อถั่วงอกครับอย่างวะสาวสาร
องุ่น
องุ่นนะพี่น้อง เท่าไหร่ก็สาวสารแล้วนี่บ้านเหนือซื้อมา 6,150 บาทเป็นเงินไทยเขาถือว่าเยอะมากๆเลยนะ
6,000 วอน
3,000 เนี่ย ถุงละ 3,000
บ่าวเหนือสาวอีสานอยากกินอย่างก็ได้กินทุกอย่างแต่กินในราคาที่ถูก
โอ้ เคยบอกพี่เขาทุกครั้งว่าบ่าวเหนือสาวอีสานถ่ายคลิปมาก็จะหากินแต่ของถูกๆแต่ได้กินครบทุกอย่างครับ ไม่เลือกซื้อของแพง
ถั่วงอกเนี่ย1,000 วอนถ้าเป็นเงินไทยก็25 บาทจะโอ้ยเหลือในตู้เย็นตั้งอีกแบบถุงเบ้อเริ่ม
โอ้เยอะ เยอะมากๆเลย ไม่ได้ไปซื้อซุปเปอร์
ถ้าซื้อซุปเปอร์
ไปซื้อร้านแบบ
เป็นร้านที่บ้านแกอยู่ข้างแก
เหมือน ในหมู่บ้านเนาะ
อยู่บ้านอยู่ข้างบนแล้วก็ขายของอยู่ข้างล่าง
เปรียบบ้านเขาก็เป็นร้านค้าเพิงหมาแงมอยู่แถวในหมู่บ้านบ้านนอกนะ
อืม ร้านบ้านนอก
มาเด้อครับพี่น้องเลย
มาจะมาทุกคน ใช่บ่
ถ้าชอบเผ็ดก็เอา พริกป่นใส่อีก
อืม
หรือว่า ถ้าเป็นภาคเหนือแท้ๆก็จะเป็นเหมือนพริกเผานะพริกเผาไปคั่ว
บางคนใส่ บีบมะนาวใส่ก่อนเนาะ
ลดอาหารในวันทำงาน แต่มาเพิ่มความอ้วนในวันหยุดเนาะ
ว่าเป็นยังออกกำลังกาย
เมื่อใดกัน
<laughs>
มีพี่น้อง ติดตามในคลิปยูทูบ มีทั้งคนชมว่าสาวอีสานผอม มีทั้งคนชมว่าสาวอีสานอ้วนขึ้น และ บางอย่างก็เลย ไปที่ทำงาน ก็เลยไปถามพวกเฒ่าแก่ ที่เพิ่นอยู่นะครับพวกหัวหน้า
ใช่ สาวอีสานจะซื้อเครื่องออกกำลังกาย
อ้วน หรือเปล่า อ้วนหรือเปล่าถามว่าทำไม จะซื้อเครื่องออกกำลังกาย แต่มันมีเว็บหนึ่ง เพจขายมือสองอยู่ในเขตที่บ้านมันเหนืออยู่นะสาวเนาะเพื่อจะประกาศขายของเครื่องออกกำลังกาย
อืม
บ่เหนือจะไปซื้อครับ ลู่วิ่ง
อืม
เป็นเงินไทย1,000เลยสาวเนาะ
อืม
ถ้าเป็นจักรยานไฟฟ้าเนี่ยครับเหมือนนั้นเนี่ย250เป็นเงินไทยนะครับ หัวหน้าสาวก็เลยว่าอย่างนั้นไม่ต้องซื้อเดี๋ยวฉันจะยกให้นะพี่น้องให้ขออวดหน่อยพี่น้องเลย
อืม
สาวสาร ได้ของเล่นใหม่มาคุณเรา <laughs> มาขวางห้องเลยพี่น้องเป็นยังไงพี่บอกมาในสาวสาร
เดี๋ยวจะปั้นให้ดู
ฮะ เอาสาวสารลอง sample ให้พี่เขาดูดู
เนี่ย
เนอะ
อันเด็ก
เป็นเครื่องออกกำลังกายเป็นปั่นเนาะสาวอีสานเนาะ
ปั่นจักรยานอยู่ในห้องสำหรับคนที่ไม่อยากออกข้างนอกน่ะ
อืม
มีปลั๊กฝืดพร้อมนะ
เออแบบเอาแบบวิ่งขึ้นเนิน
นี่ เนี่ย
ไปวิ่งขึ้นเนินแล้วแบบวิ่งแบบทำมันเอาไปปั่นบอกว่าปั่น
มีแบบฝืด
ขึ้นเนินแล้วก็ปั่นธรรมดาครับ
นี่
ยกมาให้ครับนี่นะ เลิกงานไปก็นั่งรถ
มีลู่วิ่งด้วยจ้ะแต่บ่าวเหนือกลัวห้องข้างล่างมันเสียงดัง
ลู่วิ่งเหมือนบ้านเรามีไฟฟ้านะครับวิ่งเนี่ย บ่าวเหนือมาตั้งในห้องนี่กลัวพอเวลาเขาวิ่งแล้วก็มันจะรบกวนคนข้างห้องก็เลยเอามาครับ ขอบคุณเนาะ ขอบคุณหัวหน้าสาวอีสาน
หัวหน้าสาวอีสานอยู่ทำงานในห้องครัวด้วยกัน
แม่นอยู่
แต่สำหรับคนไทยในเกาหลีถ้าอยากได้ของมือสองทุกเขตพื้นที่ก็แทบจะมีเนาะไอ้เนาะ
มี
เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวให้บ่าวเหนือทำคลิป มันเป็นแบบยังไงล่ะคนเกาหลีที่เขาจะย้ายบ้านน่ะจ้ะแล้วมันเอาไปลำบาก เขาก็จะประกาศขายก่อน
มีทุกอย่าง
ดีเหลือทิ้งทุกหรือเหลือทิ้งเสร็จเนาะ เหมือนกับที่ออกกำลังกายที่หัวหน้าสาวอีสานให้มาเนี่ยจ้ะ ถ้าขายในเว็บมือสองของคนเกาหลีที่เขาโพสต์ลงขายในกลุ่มที่บ่าวเหนือเข้าไปเช็คดูน่ะแค่10,000 วอนจ้ะเป็นเงินไทยเขาแค่
10,000 วอนครับ 250 บาท
250 บาท แต่เขาก็ต้องไปขนออกมาคนเดียว
เนี่ยสั่งคือหอบแต่เมื่อยดิ
เมื่อย เขาต้องไปขนมาคนเดียว250 บาทแล้วเขาจ้างแท็กซี่มาก็แค่อีก10,000 วอนก็พูดถึงก็ เป็นเงินกับประมาณ500แค่ได้เครื่องนี่ตัวหนึ่งมาทั้งตัวเลยอะเนาะ
แม่นอยู่
ดีได้จ้ะแต่มันก็จะมีสำหรับให้เขาเลือกพื้นที่ว่าอันนี้มันอยู่ใกล้ห้องเขาใกล้บ้านเขาแบบนี้พร้อม
เดินไปเอาก็ได้
ดีจ้ะ ลู่วิ่งไฟฟ้าเนี่ยที่เสียบไฟฟ้าเนี่ย เดี๋ยวนี้ข้างบ้านบ่าวเหนือสายอีสานนี่กำลังจะมีคนย้ายบ้านเขาประกาศขายจ้ะบ่าวเหนือก็ดูเมื่อกี้ขายแค่30,000 วอนเองเป็นเงินไทยก็คือ900
ลู่วิ่ง
บาท
หรือว่า1,100นี่ละ
ถูกอ่ะ
บ่าวเหนือเข้าไปดูแล้วก็ ให้เกาหลีเขาสั่งให้ อยากได้น้ำมันพืชก็มีนะครับน้ำมันพืชน้ำยาสระผมอย่างมีหมด
มีทุกอย่างโทรศัพท์มือถือ iPad อย่างมีทุกอย่างจ้ะ
กีตาร์มีทุกอย่าง
เพราะว่าส่วนมากคนเกาหลีเนี่ยเขาจะย้ายบ้านเขาคือเขาจะบ่ขนไปเขาจะทิ้งนะเนาะเขาก็เลยลองประกาศขายดูก่อนดีหรือทิ้งเฉยๆแบบเนี้ยจ้ะ แต่ถ้าขายไม่ได้เขาก็ทิ้งอ่ะเขาก็เอามาทิ้งหน้าตึกหน้าอย่างเหมือนกับที่นอนที่บ่าวเหนือสายอีสานไปเก็บมาเนี่ย
แม่นอยู่ อย่างวะ ไปดูก่อนไม่ซื้อไม่เป็นไร แต่เขาก็ต้องไปเองครับเดินทางไปหาบ้านเอง
ก่อนเขาจะไปนะจ๊ะเขาก็โทรหาคนขายก่อนที่เขาโพสต์ลงขายในกลุ่มมือสอง
โทรนัด
ใกล้บ้านคุณ โทรนัดว่าคนที่โพสต์ขายเนี่ยว่างเวลาไหนคะเข้าไปดูสินค้าได้บ่เจ้าของที่โพสต์ขายเพิ่งก็นัดเขามาเลยจ้ะเขาก็ไปดูไปเลือกดูว่ามันสวยหรือเปล่าถ้าบ่สวยเขาก็บ่เอาก็บ่เป็นหยัง
แม่นอยู่ เพราะว่า อย่างเขาจะ ร้านบ่าวเหนือสาวอีสานเดี๋ยวนี้ ติดซื้อของมือสองครับจนถึงเถ้าแก่ผู้หญิง
ซื้อกัน
ไปซื้อแหวนทองนะ ก็บ่าวเหนือ ไปกับพวกแกตลอดเพราะว่า แกจะขอเอาบ่าวเหนือไปยกโต๊ะยกของ
ไปยกของ
ไปแล้วก็ไปดูแล้วไปซื้อก็ได้ครับขอโทษเขา บางครั้งเขาไปดูในรูปโต๊ะกว้าง
ใหญ่
ใหญ่เวลาไปถึงบ้านไปดูโอมันเล็ก
เล็กหน่อยเดียว
แกก็เบา
เหมือนที่ปั่นจักรยานออกกำลังกายอะจ้ะ250 บาทเงินไทยเหรอ
ถูกเกินเนาะ
มันถูกเกินแต่ถ้าเขาไปขายเป็นเศษเหล็กได้เยอะมากเลยนะ
นั่นอยู่
อันนี้มันคือเป็นเหล็กทั้งตัวมันเลยได้นี่
ข้างในมีไฟ
ใส่ถ่านใส่แบตเตอรี่จ้ะ
แบตเตอรี่ ได้เบอร์หนึ่งสองสามได้ฟรีครับ
หัวหน้าสาวอีสานถามว่าลู่วิ่งจะเอาบ่
เอาไหม
บ่าวเหนือก็กลัวเสียงดังคนข้างๆแล้วก็กลัวห้องข้างล่าง เพิ่นนอนบ่หลับจ้ะสาวอีสานก็เลยบ่ได้เลยสาวอีสานยังได้ลู่วิ่งเลยเด้ แกซื้อนานแล้วเพราะว่าเมื่อก่อนแกอายุยังไม่ได้เยอะเนาะเดี๋ยวนี้แกอายุเยอะแล้วมันเหนื่อยจ้ะ แกเลยบอกไปขนมาเลยบ้านฉันมีทุกอย่างบ่าวเหนือสาวอีสาน ก็ไปขนมาเลยจ้ะใส่รถหัวหน้ามา
อร่อยนะสถานเนี่ย
โอ้กินมาเร็วแท้
หิวข้าวหน่อยตื่นขึ้นมา บ่าวเหนือสาวอีสานมื้อนี้ตื่น เกือบบ่ายโมงเนาะ โอ้โห วันหยุดครับ
หนาวจ้ะ น้ำกับขี้เกียจอาบเปิดเตาโลเรียบร้อย
เกาหลีเข้าหน้าหนาวแล้ว อาจารย์เนาะ
พัดลมร้อนก็มา
เปิดเตาโล่เป็นพัดลมร้อนครับอยู่นะ เปิดไว้
เก็บตู้มาไหมพ่อ
บ่าวเหนือไปแบกตู้นี่มาใหม่อีก อันนี้เคยเป็นตู้เก่าเนาะ บ่าวเหนือไปแบกตู้มาโอ้โห หรือบ่คุ้มว่าของฟรีครับพี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนมาหลายอย่างจ้ะเริ่มคลิปนี้พุ่นมีต้นไม้มีโสมดองมี
ขออวดห้องหน่อยพี่น้องเอ้ยโสมแล้วก็โสมที่ปลายมือนิ้วชี้บ่าวเหนือนั่นก็ เขาเหนือหัวหน้าสาวอีสานไปยกกรณีคาบ้านมาไปเลยเอาแถมมาให้กับดอกไม้ครับ ดอกไม้เห็นสาวอีสานยังวะ
ไอ
ไอบ่อย
แกว่าต้นนี้มัน
แล้วก็แนะนำ
จะช่วยฟอกปอดตอนกลางคืนว่าซั่นบ่ได้อันตรายว่าซั่น
นะครับเหมือนบ่าวเหนือไปซื้อเครื่องฟอกอากาศอยู่ในห้องมาตัวนี้ก็คนเกาหลีครับ แนะนำมาสาวอีสานเนาะ มาข้างประเทศไทยเขาว่ะอย่างก็
เอาต้นไม้ไว้ในห้อง
มันไม่ดีต่อสุขภาพนะจริงๆมันก็ถูกต้องอยู่
แต่เถ้าแกกับพวกหัวหน้าของสาวอีสานนะเพิ่นก็อธิบายให้ฟังว่า
อย่าไว้เยอะ
ต้นไม้แต่ละประเภทมันบ่เหมือนกันบางประเภทสามารถเอาไว้ในห้องได้เพราะว่ามันจะช่วยฟอกอากาศฟอกหยังให้ดีต่อสุขภาพก็มีว่าซั่น แกก็เลยยกกระถางต้นไม้นี่มาให้จ้ะก็เลยเอามาอีกแล้ว
เพราะว่าประเทศเกาหลีหนึ่งถ้าหน้าหนาวนี่เขาต้องปิดหน้าต่างทุกบานแล้วเขาเวลาทำกับข้าวหรืออย่างอากาศมันไทยเทแบบนี้นะสถานเนาะบ่าวเหนือคิดว่านะ
ต้องปิดหน้าต่างทุกบาน
มันก็เลยให้สุขภาพเขา บ่ค่อยสมบูรณ์อ่อนแอ อร่อย
พูดถึงสาวอีสานเป็นคนร่างกาย ก็บ่มีประจำเดือนมานานมากแล้วเนาะ อาจจะเป็นคือวัยทองเหมือนที่หมอบอกแต่สาวอีสานจะบ่สบายบ่อยเพราะว่านอนตอนกลางคืนน่ะจ้ะบางครั้งสาวอีสานจะฮ้อนจะเหงื่อออกเต็มตัวเลยกะถีบผ้าห่มถีบอย่างออกหมดแล้วอากาศมันเย็นน่ะจ้ะเนาะข้างบนน่ะ
มันเย็น
ตอนเช้ามาก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นหวัดเป็นขี้มูกเป็นไออย่างสิจ้ะ กลางคืนจะฮ้อนบ้างหนึ่งก็จะหนาวตรงข้ามกันทุกอย่าง
อันนี้เกาหลีเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ พี่เขาที่ติดตามคลิปบ่าวเหนือคนก็อยู่ในเกาหลีก็ รักษาสุขภาพ แล้วอยู่ยุโรปครับ ถ้าดูคลิปบ่าวเหนือเนาะทั่วโลกเลย
ก็ทั่วโลกอ่ะประเทศไทยเขาก็ทั้งฝนทั้งลมทั้งอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
แม่นอยู่
ดูแลสุขภาพกันทุกคนจะถึงไวรัสอีกเนาะ
คลิปนี้เป็นคลิปวันหยุด
ก็พี่ๆหลายคนก็คอมเมนต์มาถามบ่าวเหนือสาวอีสานก็ยังบ่ทันได้มีเวลาตอบเลยจ้ะคลิปก็บ่ได้ทำว่าเดี๋ยวนี้เกาหลี ไวรัสยังมีอยู่หรือเปล่ายังมีเหมือนเดิมจ้ะพี่มียอดผู้ติดเชื้อขึ้นทุกวัน
มีเหมือนเดิมครับ มีเหมือนเดิม นี่คือ บ่าวเหนือสถานอาทิตย์หน้าก็หยุดหมดอาทิตย์อีกแล้ว แม่นบ่
ร้านบ่าวเหนือสาวอีสาน
อาทิตย์ที่อย่างไรครับท่าน9 10 11 12 13จะหยุดอีกแล้วครับหยุด5วันเลย
หยุด5 วันก็โดนหักเงินเดือนเหมือนเดิมจ้ะ เศรษฐกิจเกาหลีก็ยังบ่ดีขึ้นอย่าก็เหมือนกันทั่วโลก ได้เงินน้อยก็ใช้น้อยเนาะ
กินไก่กับเปย
บ่าวเหนือสาวอีสานเน้นของกินเพื่อกินเพื่อเอาแรงไปสู้ต่อในวันถัดๆไปแต่เสื้อผ้าที่บ่าวเหนือสาวอีสานจะบ่ค่อยได้ซื้อจ้ะ ถ้าใส่ได้อยู่ก็บ่ซื้อแต่ถ้าอ้วนขึ้นก็จะเป็นได้ซื้อจ้ะ คิดว่าสิอ้วนไปไหนอยู่
นี่ครับเหมือนองุ่นเนี่ยพี่น้องบ่าวเหนือขออวดนะนี่ขออวดเลย ไปซื้อมาคุ้มค่ามากๆเลย นี่ครับเป็นเงินเกาหลีก็แค่
6,000 วอน
6,000 วอนเนาะชาวชานเนาะ โอ้โหได้ตะกร้าหนึ่งนะครับ ได้ตะกร้าหนึ่งได้มา2ถุง แต่ถ้าไปซื้อแถวซุปเปอร์ไม่ได้เลยนะแต่บ่าวเหนือว่ารสชาติไม่แตกต่างกันครับแตกต่างกันเลย
เป็นหมื่น
รสชาติเหมือนกันเลย อาจารย์อร่อยป่ะ
แซ่บ
อร่อย
กินข้าวดองเข้ากันนะน้ำเงี้ยว
เข้มข้นนั่นเลย
กับมีพี่คนหนึ่งเพิ่นมาเขียนว่า มันจริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าอาชีพกวาดถนนในประเทศเกาหลีได้เงินเดือนเป็น200,000 300,000มันก็จริงจ้ะ สำหรับคนที่เป็นพนักงานโดยตรงเพราะว่ามันจะมีรถกวาดถนนอีกต่างหากที่ดูดใบไม้ใบหยังเข้าไปแล้วก็จะมีผู้ชายที่ลากกวาดใบไม้นั่นหยังอันนั้นเป็นพนักงานเต็มตัวเลยเนาะ ก็มีอันนั้นได้จริงนะจ๊ะเพราะว่า ค่าครองชีพบ้านเขามันก็แพงค่าแรงก็ต้องแพงเป็นธรรมดา
200,000 วอนบ่เฮ้ยสาว
บ่ล่ะถ้าสำหรับคนที่เพิ่นเป็นพนักงานโดยตรงเพิ่นก็ได้อะแต่ถ้าสำหรับคนผู้สูงอายุนะจ๊ะเหมือนกับคนบ้านเราอายุ60
พี่เขียนมา
70เกษียณไปแล้วแต่ยังมีแรงทำงานอยู่บ่อยากอยู่บ้านเฉยๆเบื่อหยังซี้จ้ะเราก็ไปแจ้งตามเขตตำบลเทศบาลของแต่ละเขตที่เราอาศัยอยู่สำหรับคนผู้สูงอายุของเกาหลีจ้ะไปแจ้งเลยว่าเราอยาก
แม่นอยู่ ผู้สูงอายุ
เก็บเศษใบไม้เก็บขยะตอนเช้าของประเทศเกาหลีนะจ๊ะจะมีเทศบาลเขาดูแลตอนเช้าแต่เขาจะจ่ายเป็นเงินเดือนเนาะ เถ้าแก่ผู้หญิงเถ้าแก่หัวหน้าสาวอีสานนะบอกว่าประมาณเดือนละ500,000วอนหรือ600,000วอนเนี่ยจะได้นะแต่ถ้ากวาดขยะตอนเช้าเรียบร้อยหมดแล้ว ทำงานเรียบร้อยหมดแล้วก็จะมีเลี้ยงข้าวพร้อมเนาะเทศบาลจะทำกับข้าวเลี้ยงอยู่ศูนย์จ้ะ
เป็นมีศูนย์
เป็นการแบบช่วยให้ผู้สูงอายุมีรายได้แล้วก็มีกับข้าวกินแล้วก็ได้ออกกำลังกายไปในตัวเนาะ ก็ถือว่าดีเด้จ้ะ บ้านเขานะ
ไอ้ที่อาจารย์พูดมาก็คือ
อือ
คลิปไหนวะ คลิปที่บ่าวเหนือสาวอีสานไปถ่ายใบไม้เปลี่ยนสีเนาะ
อืม
ที่ว่า ทำมูแถวๆข้างถนน มันจะมีใบไม้ ร่วงลงมานะครับ
อืม
แล้วบ่าวเหนือสาวอีสานพูดว่าจะมี คนแก่ผู้สูงอายุ
อืม
มาทำความสะอาดที่พี่เขียนมาว่าอาจจะได้เงินเดือน200,000เนาะ
อืม
ได้จริง เพราะว่าเกาหลีนี่หนึ่งถ้าเข้าหน้าหนาวมาใบไม้มันจะร่วงหมดเลย
เต็มหมดจ้ะ
เต็มถนนเต็มทางเดินเต็มอย่าง
อืม
รัฐบาลหรือประเทศของเกาหลีนี่เพิ่งก็จะ มีการทำความสะอาด
อืม
ไม่ว่าอาจารย์ก็คือเอาผู้สูงอายุที่ว่าทำงานโรงงานไปทำงานอย่างไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆก็คือให้ไปช่วยกันกวาดแต่ไปให้เงินเดือนน้อย
อืม อืม
ให้เงินเดือนน้อยครับทั้งหมด500,000เนี่ย
อืม
ถ้าพูดง่ายก็1 ใน 4ของเงินเดือนของคนเกาหลีเนาะ
อืม ถ้ามา
แต่ ก็ทำไม่เยอะ
ถ้าบ่มีหน้าใบไม้แล้วก็จะมีตัดหรือถอนหญ้าตามถนนหนทางเนี่ยจ้ะที่เป็น ข้างฟุตบาทน่ะจะมีต้นไม้เป็นแถวคนแก่ก็ผู้สูงอายุก็จะใช้กรรไกรตัดกิ่งตัดหยังเฒ่าแก่คนแก่ผู้ชายก็จะเก็บขนขึ้นรถกันจั่งซี้จ้ะค่อยๆเฮ็ดไปแต่เพิ่นบ่ได้บังคับ
ข้ามฟุตบาท ไม่บังคับตอนเช้า
อืม
เหมือนออกกำลังกายอย่างนี้นะเห็นเฒ่าแก่
อืม
หัวหน้าห้องครัวสันอธิบายให้ฟังนะ
เพราะว่าแกคิดไว้แล้วแต่ว่าถ้าจะแกเกษียณจากร้านอาหารนี้แล้วแกก็จะบ่ไปทำงานที่อื่นแกคิดว่าอยู่บ้านเฉยๆก็ปวดหัวแต่แกว่าเบื่ออยู่แต่ในห้องแคบๆแกคิดไว้แล้ว
ให้มันเป็นโรคเป็นภัย
วันข้างหน้าแกก็จะไปกวาดถนนแบบนี้แกว่า ได้มาเจอเพื่อนเจอฝูงมีเพื่อนคุยตอนเช้าพร้อมแกว่ะ
ที่บ่าวเหนือก็จะคุยแบบนี้ก็คือ มองในด้านประเทศไทยอาจจะมาเข้าใจสาวสารเนาะประเทศไทยเขาไม่มีเนาะการทำความสะอาดแบบนี้
ผู้เฒ่าเพิ่นคือมาทำความสะอาดสินะ คนแก่ทำไมเพิ่นไม่เหนื่อยหรออย่างเงี้ยแต่เพิ่นก็มีค่าตอบแทนให้
เดี๋ยวคลิปหน้าหรือว่าคลิปต่อไป ถ้าบ่าวเหนือพอมีเวลา ตอนนี้ปั่นจักรยานทำงาน ถ้าเห็นคลิปบ่าวเหนือจะถ่ายคลิปนั้นให้พี่เขามาดูว่าก็บ่ได้ตั้งใจไปถ่ายคลิปจนว่ายืนจนถ่ายได้เห็นว่าเออนี่ละคนผู้สูงอายุมาทำความสะอาดเนาะ แม่นบ่ให้เขาพี่เขาเข้าใจ โอ้แต่คลิปนี้อร่อยครับพี่น้องเอ้ย กินอิ่มนอนอุ่นหุ่นไม่เกี่ยวนะพี่น้องเอ้ยได้คู่หุ่นนานละ
เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ถ้าไปเที่ยวทางเหนือต้องกิน
ต้องกิน ถ้าบอกว่า ไปเที่ยวเหนือมา แล้วไม่ได้พูดว่าไปกินน้ำเงี้ยวมานี่
ไปไม่ถึง
ไปไม่ถึง เห็นบ่ไม่สนใจ เหมือนนะครับ ไปเที่ยวภาคใต้มาแต่ไม่ได้กินสตอสินะ ไม่ได้กินสตอไม่ได้กินทุเรียนไม่ได้กินพวกนี้
น้ำบูดู
เออน้ำบูดูแกงบูดูเนี่ย อร่อย แต่ถ้าไปเที่ยวไปแถวอีสานนี่ถ้ามันได้กินมัมไปมันถึง
ก๋วยเตี๋ยวต้มเก้า
กับต้มเก้า
<laughs>
ไปอาจารย์ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ตื่นเช้ากับวันหยุดเนาะ พี่เขาถ้าติดตามที่มันเหนือจะรู้ดีว่าคลิปบ่าวเหนือสาวอีสานนี่กินไปด้วยคุยกันไปด้วย ก็จะแม่นว่าตั้งหน้าตั้งตาไม่กินจนหมดจนอย่างก็ไม่ได้กินโอชัวครับ
แต่ถ้ามานั่งกินแบบบ่คุยอย่าง เลยพี่ๆก็สิเหงาอีกแล้ว ก็มีอย่างกับมาเล่าสู่กันฟังได้แชร์ประสบการณ์ที่มาใช้ชีวิตในเกาหลีจ้ะ เพราะว่าบ่าวเหนือสาวอีสานเห็นอย่างบ่าวเหนือสาวอีสานก็จะถามคนเกาหลีด้วยให้เขาอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยจ้ะ
บ่าวเหนือ
พอมาฮู้ต่อกับมาแชร์ให้พี่ๆน้องๆทุกคนได้
คลิปบ่าวเหนือสาวอีสานก็มาถ่ายคลิปในการกิน เหมือนว่า บอกให้พี่เขาอยู่ประเทศไทยที่คิดอยากจะมาเกาหลีบางคนก็คิดยากๆครับว่าจะหาซื้อแบบไหน ของนู่นมีอะไรบ้างเนาะก็อยากจะเป็นแนะแนวว่าอยู่เกาหลีก็ ของได้ของกินทุกอย่างอยู่เนาะ ไปคลิปหนึ่งก็ออกไปเดิน ไปรู้วัฒนธรรมแล้วมาบอกพวกพี่เขาสำหรับพวกพี่เขาที่ว่า ยังไม่มีโอกาสได้มาเที่ยวเกาหลี บางครั้งอาจจะว่าคนบางคนในประเทศไทยอาจจะว่าเป็นเมืองที่ ใฝ่ฝันอยากมาเที่ยว ก็ทั้งบอกกันจุดเสียและจุดดีครับ ครับติดตามคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เนาะจากลาไปก่อนครับ ติดตามคลิปหน้าด้วยพี่น้องเด้อ
ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะคะ มีความสุขในทุกๆวันค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ กินครับไปก่อนเท่านั้นไปครับ สวัสดีครับผม
<laughs> สวัสดีค่ะ